จ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวในคอกเฮาเด้อจ้า อันนี้งัวหย่านมใหม่จ้านี่ เอาออกจากแม่ ได้ออกตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาเนาะจ้า 6-7 เดือนแล้วจ้า แม่เพิ่นน่ะจ่อยจ่อย นี่แม่เพิ่นเด้อจ้า สิเอาแม่เพิ่นให้เบิ่ง หั้นแม่เพิ่นจ้า แม่เพิ่นจ่อยจ่อย บ่ยอมเป็นสัตว์ให้จักเทื่อ จ่อย ลูกกินนมหลาย บ่ยอมเป็นสัตว์ หัวอาหารก็ซื้อมาให้กิน อิหยังก็เฮ็ดหมดทุกอย่างแล้วจ้านี่ บ่ยอมเป็นสัตว์ บ่ยอมขึ้นให้ เฮาก็เลยตัดสินใจ แยกลูกแยกแม่เลยจ้ะ แยกออกจากกัน ลองเบิ่ง ก็บ่ยากเด้ล่ะจ้ะ ลูกเพิ่นก็บ่ยาก นี่ล่ะจ้ะ ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นก็บ่ยาก แยกมาให้ แยกออกมากิน ไผอยู่ไผอยู่มันก็กินหญ้าหมดมื้อหมดเว็น เฮาสิบ่ออกคอกเนาะจ้ะ งัวเฮา เพราะว่างัวเฮาเอาไว้ในคอก มันฮ้อน เอาหญ้าให้กินหมดมื้อหมดเว็น เพิ่นก็กินหญ้าของเพิ่นไป ยิ้มอันตันอยู่จั่งซี้แหละจ้ะนี่ ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นสัตว์บ่บาดนี้แม่เพิ่น ลูกก็บ่ยาก ลูกก็บ่ฮ้องหาแม่ บ่ยากจ้ะ เพราะว่าเพิ่นกินหญ้าหมดมื้อ เฮาแยกออกจากกัน ลองเบิ่งเด้อบาดว่าแม่เพิ่นสิอันนั้นบ่ ตัวอื่นเขาก็บ่อ่อน เขาก็บ่จ่อย มีแต่เพิ่นหั้นแหล้วจ่อยน่ะ ลูกเพิ่นแหนนมนั่น ตัวอื่นนั่น อยู่ในคอกนำกันเขาก็บ่จ่อยจักโต มีเพิ่นผู้เดียวจ่อย เห็นแต่ดาก ดากเพิ่นแหลมแหลมจ่อยหลาย อันใดก็ให้กิน ฮำก็ให้กิน หัวอาหารก็ให้กิน ว่าแม่นเพิ่นสิเป็นสัตว์ เพิ่นก็บ่ยอมเป็นจักเทื่อ นี่แหละจ้ะ ก็เลยลองเบิ่งว่า ถ้าเฮาแยกลูกเพิ่นออกมา เพิ่นสิอ้วนขึ้นบ่ เพิ่นสิเป็นสัตว์บ่ เฮาก็เลยแยกลูก จับแยกลูก บ่ยากตัวละพี่น้อง บ่ยากเลย แยกออกมา เพิ่นก็บ่เอิ้นหาแม่ บ่หยัง อยู่ใกล้ๆ กัน เพิ่นก็บ่อันนั้น ก็กินหญ้าของเพิ่นเซย เพิ่นก็บ่ยาก บ่อันนั้น อันทุกโตเขาจะอ้วนหมด มีเพิ่นผู้เดียวหั่นละจ่อย จ่อยย้อนลูกกินนม หรือว่าเพิ่นสิจ่อยแนวใด จั่งว่าลองแยกเพิ่นเบิ่ง อันเพิ่น ลองแยกเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิอัน เป็นย้อนลูกเพิ่นกินนม หรือว่าเพิ่นสิเป็นจ่อยแนวใด ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ เอาออกมานี่ได้อาทิตย์หนึ่ง นมเพิ่นยังไข่ๆ ยังตึงๆ อยู่นมเพิ่นน่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิ คันเพิ่นอ้วนขึ้น หรือเพิ่นเป็นสัตว์ เดี๋ยวสิลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ